มื้อนี้สิพาทุกคนไปตัดกล้วยเด้อจ้าทุกคนสบายดีจ้า ศรสะภั้ยไทยแลนด์เด้อจ้าก่อนสิไปตัดกล้วยให้มาแวะเก็บมักพริกก่อนเนาะจ้าทุกคนมื้อนี้ให้มีผู้ช่วยเด้อจ้าทุกคนลูกชายมาช่วยเก็บมักพริกจ้ามื้อนี้เฮาได้เวลาเก็บมักพริกมะเขือแล้วจ้าทุกคนเพราะว่าบ่ได้เก็บเพิ่นมา สองสาม มื้อแล้วจ้าทุกคนมักพริกก็เริ่มแดงแล้วจ้าข้อยกำลังเก็บอยู่นี่มักพริกขี้หนูเด้อจ้าทุกคนเม็ดน้อยๆเพิ่นบ่ค่อยดกปานใดแล้วเนาะจ้าทุกคนเพราะว่าเพิ่นเก็บไปหลายรอบแล้วเริ่มสุกก็มาเก็บไว้จ้าทุกคนแล้วเฮาก็ไปตากแดดไว้จ้าปลูกต้นนึงนี่ได้เก็บหลายรอบแล้วจ้าทุกคนต่อต้นน่ะอายุของเพิ่นก็อยู่ได้หลายเดือนเด้อจ้าทุกคนเก็บรอบนี้หมดแล้วก็ยังมีรอบใหม่อีกเด้อจ้าทุกคนเพิ่นกำลังออกดอกอยู่จ้าแล้วก็รอบหน่วยน้อยๆละหลายๆเทื่อนึงก็ถือว่าคุ้มเด้อจ้าทุกคนเก็บได้หลายเดือนเลยน้องโอชิเก็บมาจ้าทุกคนได้เต็มกับมือเพิ่นเลยเติบเลยเด้อนี่ทุกคนได้เครื่องกระป๋องพุ่นละฝึกไว้ใหญ่มาจะได้เฮ็ดเป็นนะจ้าทุกคนมักพริกเสร็จแล้วสิพาทุกคนไปตัดมะเขือจ้าค่อยเว้นไว้เอาพันธุ์มันจ้าเสร็จแล้วเฮาสิไปเก็บมะนาวจ้าทุกคนเฮาสิมาเบิ่งดูว่ามันได้หรือยังนี่มะนาวเริ่มแพงแล้วเด้อจ้าทุกคนสิมาหาเอาในต้นนี่แหละพอบ่ได้ซื้อจ้าทุกคนแพงเด้ออยู่ตลาดฮะพอได้จัก สองสาม หน่วยจ้าทุกคนพอเอาไปได้กินจ้าลูกนี้ใช้ได้แล้วจ้าทุกคนได้เก็บกินแล้วจ้าทุกคนอยู่ข้างๆกันนี่มีต้นมะเขือต้นนึงจ้าทุกคนดกได้หลายอย่างแล้วมื้อนี้เท่ามะพริกมะเขือมะนาวจ้าทุกคนหน่วยที่กำลังตัดอยู่นี่คือมะเขือจานจ้าทุกคนที่ค่อยไว้เฮ็ดพันธุ์ลูกชายค่อยไปตัดมาให้มีต้นพันธุ์แล้วเฮาบ่ต้องซื้อเม็ดมันแล้วจ้าทุกคนที่ฮอดดงกล้วยแล้วจ้าทุกคนนี่มาแวะเบิ่งมักแตงก่อนจ้าทุกคนพอดีเพิ่นออกหน่วยแล้วได้หน่วยน้อยๆเห็นบ่ลุ้นต่อไปว่าจักมื้อสิกินได้จ้าทุกคนไปไปต่อจ้าทุกคนไปตัดต้นกล้วยที่เฮาคุยกันจ้าจ้าทุกคนต้นกล้วยที่เฮาคุยกันเพิ่นแก่แล้วจ้าทุกคนกินไปแล้วหวีนึงเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่เด้จ้าทุกคนค่อยก็สิเป็นคนตัดลูกชายค่อยก็สิเป็นคนหิ้วออกมาเบิ่งดูนี่คือบักใหญ่เลยว่าค่อยมาทุกมื้อเด้นี่นกเพิ่นก็ยังไวเด้ทันได้มากินเฮาเป็นหวีละเป็นหยังเนาะแบ่งกันกินจ้าทุกคนตัดเครือกล้วยออกไปแล้วก็ตัดต้นมันทิ่มนึงเด้อจ้าทุกคนไปต่อจ้าทุกคนไปเอาเครือกล้วยกลับบ้านบัดนี้เพิ่นเอาตะกร้ากับรถเข็นมาแล้วจ้าทุกคนเข็นเข้าบ้านบัดนี้หน้าที่ของเพิ่นสิมาย่างเลาะเรื่อยๆจากก่อนกลับบ้านที่มาเบิ่งมักแตงโมเนี่ยจ้ะมักแตงโมให้ทุกคนเบิ่งน้ำแน่นี่หน่วยเริ่มใหญ่ละมักถั่วก็เริ่มออกดอกแล้วเด้อจ้าทุกคนก็จะได้กินมากมันแล้วไปต่อจ้าทุกคนไปเบิ่งต้นต่อไปจ้านี่คือกล้วยหอมจ้าทุกคนที่ เอฟ ซี พี่มิให้มาจ้าทุกคนเพิ่นเริ่มงามและออกหน่อน้อยๆเต็มเลยอนาคตที่ดีแล้วจ้าทุกคนวาบมาฮอดเฮือนจ้าทุกคนเขาก็สิมาเทมักพริกเศษธาตุแบบนี้ไว้จ้าทุกคนแล้วก็ให้ลูกชายค่อยน่ะเป็นคนคัดออกให้จ้าพริกแดงกับมะพริกขี้หนูออกจากกันจ้าทุกคนแล้วก็มะเขือจ้าช่วยลูกชายคัดมะเขือมะพริกกันเด้อจ้าทุกคนไปละบ๊ายบาย